สวัสดีครับ ผมโค้ชแอ๊ดนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Business Plan ของบริษัท Visi Global หรือแผนธุรกิจของ Visi แผนธุรกิจของ Visi เราจะต้องทำความเข้าใจทั้งหมด สาม ตัวย่ออักษรนี้กันก่อนนะครับ พี วี จะใช้คำนวณค่าแนะนำและการขึ้นตำแหน่ง ซี วี คำนวณค่า Balance Team พี เอส ที วี คือคะแนนสปอนเซอร์ตรงใช้คำนวณขึ้นตำแหน่ง แพ็กเกจของ วีไซ เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจไซส์ S ใช้เงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้รับ สองร้อยห้าสิบ พี วี หนึ่งร้อย ซี วี รับค่าบริหารทีม สิบเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ M หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ห้าร้อย พี วี สองร้อย ซี วี รับค่าบริหารทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ็กเกจ L สามหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งพัน พี วี สี่ร้อย ซี วี ได้รับค่าบริหารทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างสำหรับแพ็กเกจผลิตภัณฑ์ เราสามารถเลือกชุดผลิตภัณฑ์แต่ละแพ็กเกจได้มีหลายชุด อย่างเช่นแพ็กเกจ S รับสแกนเดียออยล์ สี่กระปุก กาแฟ ห้า ถุง แล้วก็โปรบิต้า หนึ่งถุง แพ็กเกจ M รับสแกนเดียออยล์ แปด กระปุก กาแฟ สิบ ถุง และโปรบิต้า สาม ถุง แพ็กเกจ L รับสแกนเดียออยล์ สิบหก กระปุก กาแฟ ยี่สิบ ถุง และโปรบิต้า เจ็ด ถุง ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีหลายแพ็กเกจ เราสามารถเลือกแพ็กเกจที่เราชอบที่เราต้องการได้ เมื่อเราเปิดแพ็กเกจแล้วเราจะได้รายได้ดังต่อไปนี้ ช่องทางที่หนึ่ง กำไรขายปลีก กำไรขายปลีกเราจะได้รับที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง First Start Bonus หรือโบนัสค่าแนะนำ ค่าแนะนำเราจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณค่าแนะนำจากคะแนน พี วี อย่างเช่นตัวอย่าง การแนะนำคุณไปแนะนำแพ็กเกจ L แพ็กเกจ L มี หนึ่งพัน พี วี เราจะนำมาคูณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเท่ากับ สองร้อย สองร้อย เมื่อแปลงเป็นเงินไทย นำ สองร้อย มาคูณ สามสิบสาม ก็เท่ากับ หกพันหกร้อย บาท เราจะได้ค่าแนะนำ หกพันหกร้อย บาท ถ้าคุณมาแนะนำแพ็กเกจ S จะได้รับรายได้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ถ้าคุณแนะนำแพ็กเกจ M จะได้รับโบนัส สามพันสามร้อย บาท ถ้าคุณแนะนำแพ็กเกจ L จะได้รับโบนัส หกพันหกร้อย บาท สำหรับการคำนวณโบนัสจะออกมาเป็นตัวเลขของสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ทางบริษัทวีไซให้ค่าโดยประมาณเท่ากับ สามสิบสาม บาทไทย รายได้ช่องทางต่อมาคือ Rising Sun Bonus เป็นการเพิ่มโบนัสค่าแนะนำให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนักธุรกิจวีไซสามารถแนะนำแพ็กเกจใดก็ได้ตั้งแต่เริ่มต้นแพ็กเกจ S ขึ้นไป โดยวางไว้ทางด้านซ้าย หนึ่ง แพ็ค ขวา หนึ่ง แพ็ค ภายในรอบของ หนึ่ง สัปดาห์ เราจะได้โบนัสของค่าแนะนำเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวอย่าง เราแนะนำแพ็กเกจ L หนึ่งพัน พี วี วางซ้าย เราจะได้รับโบนัส หกพันหกร้อย บาท เราแนะนำแพ็กเกจ L วางขวา เราจะได้ค่าโบนัสค่าแนะนำ หกพันหกร้อย บาท เมื่อวางซ้ายและขวาในครบในหนึ่งรอบสัปดาห์ของการคำนวณค่าแนะนำ บริษัทบวกเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ สามพันสามร้อย บาท ทั้งสองข้าง ซ้ายและขวารวมแล้วเราจะได้โบนัสค่าแนะนำต่อหนึ่งคู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ถ้าแนะนำสิบคู่เราก็จะได้รับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ตัวอย่างถ้าเราแนะนำแพ็กเกจ S วาง S ซ้าย วางแพ็ก S ไว้ฝั่งขวา เราจะได้รับโบนัสทั้งสองข้างรวมกันคือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเราแนะนำแพ็กเกจ M ซ้ายและขวารวมกันแล้วเราจะได้ เก้าพันเก้าร้อย บาท เราสามารถแนะนำได้ไม่จำกัดจำนวนคู่ รายได้ช่องทางต่อมาคือรายได้ Dual Team Bonus หรือค่าบริหารทีม สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Balance Team คือการคำนวณ Balance Team จากคะแนนของ ซี วี เมื่อเราเป็นแพ็กเกจ S เราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเป็นแพ็กเกจ M เราจะได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราเป็นแพ็กเกจ L เราจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่าง การทำงานการวางสายงานของ ธุรกิจ วีไซ ทำงานเพียงแค่ สอง สาย สอง ทีม ทีมซ้ายกับทีมขวา เมื่อมีทีมซ้ายและทีมขวามีคะแนนของ ซี วี เกิดขึ้นตามตัวอย่าง ทีมซ้ายมี หนึ่งหมื่น ซี วี ทีมขวามี หนึ่งหมื่นห้าพัน ซี วี ซี วี ที่นำมาคำนวณนั้น ไม่จำกัดชั้นลึก คำนวณจากฝั่งอ่อน ส่วนคะแนนที่เหลือ ฝั่งแข็งจะนำไปคำนวณในรอบถัดไป ตามตัวอย่างเรานำ หนึ่งหมื่น ซี วี มาคูณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นแพ็กเกจ L เราจะได้ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ คูณกับ สามสิบสาม บาท เราก็จะได้ หกหมื่นหกพัน บาท จ่ายสูงสุดที่ หนึ่งล้าน หกแสนห้าหมื่น บาทต่อสัปดาห์ ต่อเดือนจ่ายสูงสุดที่ หกล้านหกแสน บาทต่อเดือน Dual Team Bonus Balance Team คำนวณขั้นต่ำ ฝั่งซ้ายขวาเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ ซี วี โบนัสช่องทางข้อถัดไปก็คือ Matching Bonus Matching Bonus คือเป็นรายได้การคำนวณจากค่าจับคู่ของ downline ส่วนตัวของเรา สามารถรับได้สูงสุดที่ เจ็ด ชั้นด้วยกัน ตัวอย่างตำแหน่ง Royal Arctic President คุณสามารถรับรายได้ Matching Bonus เจ็ด ชั้น คุณมาแนะนำ คนที่หนึ่ง เรียกว่าชั้นที่หนึ่ง คุณจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนชั้นที่หนึ่งไปแนะนำคนต่อไปเป็นชั้นที่สอง คุณจะได้รับด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่สอง ไปแนะนำคนที่สาม คุณจะได้รับด้วยจากคนที่สาม สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่สามไปแนะนำคนที่สี่ คุณก็จะได้รับด้วยของคนที่สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่สี่ไปแนะนำคนที่ห้า คุณก็จะได้รับด้วยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่ห้าไปแนะนำคนที่หก คุณก็จะได้รับด้วยของคนที่หก ห้าเปอร์เซ็นต์ และคนที่หกไปแนะนำถึงคนที่เจ็ด คุณก็มีสิทธิ์รับด้วยที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงื่อนไขของการรับ Matching Bonus เราจะต้อง มีตำแหน่งหรือการ Qualify ตำแหน่งในแต่ละรอบเดือน เริ่มต้นตั้งแต่ Arctic โฟร์ Star จนถึง Royal Arctic President รายได้ช่องทางที่ หก คือ Lifestyle Bonus หรือ Car Bonus เมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง Arctic โฟร์ Star ขึ้นไป คุณจะได้รับเงินโบนัสพิเศษ เก้าพันเก้าร้อย บาท หรือ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกเดือนที่คุณสามารถ ผ่านคุณสมบัติได้ ขึ้นอยู่กับคะแนนของการรักษายอดว่าเดือนใดที่คุณรักษายอด เจ็ดสิบห้า พี วี คุณจะได้รับ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าเดือนใดคุณรักษายอดที่ หนึ่งร้อย พี วี คุณจะได้รับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท การเป็น Arctic โฟร์ Star คือเราจะต้องทำคุณสมบัติ ของคะแนน พี เอส ที วี คือคะแนน การนับสำหรับ ขึ้นตำแหน่ง พี เอส ที วี ยอดรวมก็คือ สองหมื่น พี วี ฝั่งแข็งตามตัวอย่าง หนึ่งหมื่นหกพัน พี วี ฝั่งอ่อน อยู่ที่ สี่พัน พี วี ดังนั้น รวมกันแล้วได้ สองหมื่น พี วี คุณจะผ่านตำแหน่ง Arctic โฟร์ Star หมายเหตุคือถ้าเราจะเป็น Arctic โฟร์ Star เราจะต้องมีฝั่งอ่อนไม่น้อยกว่า สี่พัน คุณจะอาจจะเป็นที่ หนึ่งหมื่น พี วี ซ้าย หนึ่งหมื่น พี วี ขวาก็ได้ ก็สามารถ ครบ สองหมื่น พี วี เช่นกัน ก็สามารถเป็น โฟร์ Star ได้ มีสิทธิ์รับ รายได้ ในส่วนของ Lifestyle Bonus ด้วยนั่นเอง รายได้ช่องทางที่ เจ็ด Ranking Bonus หรือโบนัสสำหรับการขึ้นตำแหน่ง จ่ายตำแหน่งละ สอง ครั้ง เมื่อเราเป็นตำแหน่งเริ่มต้น Arctic ไฟว์ Star เรามีสิทธิ์รับรายได้โบนัสค่าตำแหน่ง แปดพัน สองร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเรา Qualify สอง รอบเราจะได้รับที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ถ้าเดือนใดเรา สามารถทำคุณสมบัติของตำแหน่ง ผ่านมา สองถึงสาม ตำแหน่งในเดือนเดียวกัน ทางบริษัทคำนวณ รายได้สำหรับโบนัสค่าตำแหน่งให้เรา ครบทุกตำแหน่งแล้วก็นำมาจ่ายให้เรา ใน เดือนถัดไป โบนัสของค่าตำแหน่งทางบริษัทจะจ่ายตำแหน่งสูงสุดให้เดือนแรกสำหรับการขึ้น Qualify และเดือนต่อไปก็รับใน ตำแหน่งรองถัดไป ถ้าเรามีการ qualify ซ้ำ ระบบของบริษัทจะรวบแล้วก็บวกจ่ายกับโบนัสที่เราทำยอด qualify มาครั้งก่อนหน้านั้น แต่ทั้งหมดนี้จ่ายตำแหน่งละ สอง ครั้ง ถ้าเราสามารถเป็นตำแหน่งที่ Ruby ได้ทางบริษัทยังมีโบนัสในส่วนของพิเศษให้เพิ่มเติม ช่องทางที่ แปด จะมีโปรโมชั่นทริปท่องเที่ยว เราสามารถเก็บคะแนนทริปท่องเที่ยวไปเดินทางท่องเที่ยวร่วมกับทางบริษัทของ วีไซ ได้ เราสามารถศึกษาหรือสอบถามวิธีการเก็บคะแนนแต่ละทริปได้กับทางบริษัท ทริปท่องเที่ยวเราจะมีทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่จัดโปรโมชั่น ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลกับผู้แนะนำเพิ่มเติมได้ สำหรับข้อมูลแผนการตลาดของบริษัท วีไซเบื้องต้นมีไว้เท่านี้ ถ้าท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลติดต่อกับผู้แนะนำของท่านได้ สวัสดีครับ